สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภาพะวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภาพะวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ Utham Saranam Khachai Thammam Saranam Khachami Thammam Saranam ขจามิสมทังสารนันขจามิโทติยัมิพุทธังสารนันขจามิสุติยัมิพุทธังสารนันขจามิโทติยัมิธรรมังสารนัง กัจฉาภิรูติยมิทัมมัสระนางกัจฉาภิโทติยมภิสงมัข

ตติยัมปิสัมขังสระนังขัจจามิตัติยัมปิสัมขังสระนังขัจจามิปานาติปะตาเวรามณีสิกคาปัธมสมาธิยามิปานาติปะตาเวรามณีสิกขาปัธมสมาธิยามิ อธิตนะธานาเวรามณีส hm ha ิษฐาปทรสมาธิยามิอาทิตนะธานาเวรามณีสิษฐาปธรรมสมาธียามิต้าเบโซมิชฌาจาราเวรามณีศิษฐาปธรสมาธิยามิ กาเมสุติชาราเวรมณีสิขาปธรรมสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิขาปธรรสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณี

สิกขาปัตถาสมาัธิยามิอมมานิปัญจสิกขาปัตถานิสีเลนะสุขติยันติสานุสีเลนะโพคัสัมปทาสานุสีเลนะนิพปุติยันตีตัส,าสามาสีลัง i uh -huh.

รลนันตังภาวันติโยชนะพันธังภุริมาราวันตังเทตุเยปิสังะขตมันนติตวามุนิทโตตันเตชัสัพพวัตุเตชยามัะนราณิอัตวานันทัง

ตัวปัจเสศวินินาจิตวามุนโตตันเตนะสาเอวันุเตเจียมังคะานิตุขะหะเถรทิพุงเกนะสุทัตตะหังังังวิสุทธิชมิ chín văn căn ta năng yoga các tiền đạo vi trí na chín đạo văn niệm to tản tiền tu tiền chư ra ninh tiền tam vị tu chư ra anh tam thanh y hành เทวานินทรานเทวิวิธตานิจุปันเทวานิโพกังสุขังอาทิตย์กไปายาละโรสมพันโย ตายาสาวมานิรดงโพเลอวัาบาลมีสัมพันโตสัมพทิมุตัมมาเตนะสัจวัเจนะหตุ กายังมังคะรักายยังตมทิยังโมเรสานางนันทิวัตตนโอเทวังอาวะวิัยโยโหทิายสุขยังมังคะเร อภาราชินทัพลลังเกสิเสมาเทวีโพทะเลตปิเสเกสาภูตทานังอางทานปังโตปัโพชติสุนัราทาสุภะระสุปัมปานทสุโติัาสุขานสุโฮิต

थ कि मरामा del बথ किना बथा किखा quan laपाका thêm मথ ขันธ์ธรรมรักขันตุสัมภเวสาสามภูตาตุพาเรนัสธาสุทีละภวัตุเทมภวัตุสัมภังขรรรักขันตุสัมภเวสา பே பவ துஷா துஷா பதே பதா சோ வேண சதா சோ ขอเชิญบูชาข้าวพระพุทธและถวายชาแด่พระที่สุสุขสามเณรตั้งนะโมพร้อมใจนะครับนัโมตัสสะภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะอิมังอิมังสูปะสูปะพยัญชนะพยัญชนะ สัมปันนางสัมปันนางสาลีนางสาลีนางโอท่านังโอท่านังอุทากังวรังอุทากังวรังพุทธัสสะพุทธัสสะ ปูเชมะปูเชมะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิพัตตานิสัปริวารานิสัปริวารานิพิขูสังคสสะภิขูสังคสสะโอนนชยามะโอนนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเต กุสังโฆอิคุสังโฆอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากลงอัมหากัางทีคารตังทีคารตังปิตายะปิตายะ สุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตตาหารพัตตาหารและบริวารทั้งหลายเหล่านี้และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอถวายแด่พระสงฆ์ขอถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับขอพระสงฆ์จงรับ พัตตาหารัตตาหาหรและบริวารทั้งหลายเหล่านี้และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ <PM. S 2> <izard S 1> เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขแด่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแด่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแด่บิดามารดาแด่บิดามารดารูบาอาจารย์รูบาอาจารย์เจ,จ้ากรรม ไยเวทผู้กรรมผู้เวสรสรรพสัต์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและเทพยดาเจ้าและเทพพยดาเจ้าที่ท่านมีญาณวิธี ที่ท่านมียานวิถีอยู่นสถานที่ใดอยู่นสถานที่ใดขอจงได้รับขอจงได้รับส่วนกุศลผลละทานนี้ส่วนกุศลผลละทานนี้ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ตลอดการนานเทือตลอดการนานเทอ ตัศภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัศภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัศภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยักเเคพันเตสังโฆชานาโตขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้า บัดนี้ทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งพัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์จะได้จำเพาะจอดจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้เพราะพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่ถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรขอจงได้ทักท้วงขึ้นในข้มกลางสง์ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซจงเป็นผู้นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพระเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทําการแจกของสงต่อไปนันกการละบัดนี้ อายังปัทมภาโภมหาเทระสะปาปูนาตีส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเทระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าอาวเสสาภาคาอมหากันปาปูนาตีส่วนที่เหลือจากพระเทระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงผิดูจะสามเณราจะาขหัตจะยถา,าสุขังปริพนันโต ส่วนที่เหลือจากพระภิกษุย่อมถึงแก่สามเณรคฤหัสถ์ผู้ถือศีลแปดศีลห้าตามลำดับดังนี้คือสาธุก็ขอต่างตบไล่ความเคารพอวนเจร่าพุทธเจนะทุกทุก